โอ้โห โคตรเหนียว เดเคอาโชว์เซฟ สามช็อตต่อเนื่อง ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ แอท สามหกห้า วี เก้า ดาวิด เดเคอาโชว์เซฟ สาม จังหวะรวด ช่วยให้ฟิออนั้นไม่โดนตีเสมอ และทำให้ทีมนั้นไล่จี้จ่าฝูงเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้น โดยจังหวะการเซฟต่อเนื่องของดาวิด เดเคอานั้นเกิดขึ้นในเกมกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดที่ต้นสังกัดนั้นบุกไปชนะโคโม่สองประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งจังหวะการเซฟ สาม จังหวะต่อเนื่องนั้นเกิดขึ้นในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นตอนที่ฟิออเรนติน่านั้นนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์โคโม่นั้นได้ลูกฟรีคิกในจังหวะที่เลยกลางสนามมานิดหน่อย ซึ่งนักเตะของพวกเขาก็โยนยาวเข้ามาจนถึงภายในกรอบเขตโทษได้ ก่อนที่เอโดอาโดโกดานิก้าจะพักบอลลงหนึ่งจังหวะแล้วยิง แม้ว่าโกดานิก้านั้นจะยิงแบบเสียหลักนิดหน่อยแต่ทิศทางนั้นเข้ากรอบประตูอย่างชัดเจน ถึงกระนั้น เดเคอา ก็ล้มตัวใช้ขาป้องกันไว้ได้ ซึ่งมันทำให้บอลนั้นเข้าทางเฟเดริโก บาบ้ากองหลังของโคโมที่เติมเกมลุกขึ้นมา โดยที่บาบ้านั้นวอลเล่ด้วยซ้ายแบบเต็มแรง อย่างไรก็ตาม เดเคอา ก็สามารถใช้ขาของเขานั้นเซฟไว้ได้ ซึ่งบอลนั้นก็ลอยค้างอยู่แถวนั้นจนทำให้โกดานิก้านั้นรีบลุกขึ้นมาเพื่อพยายามจะซ้ำ แต่มันก็ยังไม่ผ่านการป้องกันของดาวิด เดเคอา ก่อนที่บอลนั้นจะออกหลังไป การเซฟของดาวิด เดเคอา นั้นมีส่วนช่วยให้ฟิออเรนติน่านั้นเก็บ สาม แต้มกลับบ้านได้ โดยตอนนี้นั้นพวกเขาไม่แพ้ใครในลีกมาแล้ว เก้า นัดติดต่อกัน แบ่งเป็นการชนะ แปด เกม กับเสมอ หนึ่ง เกม ซึ่งมันส่งผลให้ม่วงมหากาพย์นั้นมีอยู่ ยี่สิบแปด แต้มจาก สิบสาม นัด อยู่ในอันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนในสภาพที่ตามหลังนาโปลีเพียง หนึ่ง แต้มเท่านั้น ขณะที่ เดเคอา นั้นก็โพสต์รูปตัวการ์ตูนยืนชิวๆที่เป็นมีมยอดฮิตในช่วงที่ผ่านมาในโพสต์ของฟิออเรนติน่าหลังจบเกมการแข่งขัน แฟนบอลแมนยูยังเสียดายดาวิด เดเคอา อยู่หรือไม่ หรือว่าโอนาน่านั้นสามารถแทนที่ดาวิด เดเคอา ได้แล้ว เพราะในช่วงหลังนั้นก็สามารถเซฟช่วยทีมไว้หลายหนเหมือนกัน หากแฟนบอลทุกท่านคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนั้นอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับ